รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัทวิวทัชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ในภาวะที่เราทุกคนต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เหล่ามิจฉาชีพก็เช่นเดียวกันค่ะ ต่างพยายามคิดหาเล่ห์กลใหม่ๆ มาหลอกให้เราต้องกลายเป็นเหยื่อ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีความระมัดระวังตัวแล้วก็ตาม แต่ก็มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ตกเป็นเหยื่อสูญเสียทรัพย์ และเสียเงินไปเป็นจำนวนมากค่ะ สนับสนุนช่วงเปิดประเด็นโดยทิพยประกันภัย ทำนิ่ง ๆ ซื่อๆ น่าสงสารอยากได้งานเป็นลูกจ้างร้านเสริมสวย ขณะที่ร้านเสริมสวยก็ขาดคน และรู้สึกเห็นใจ รับมาทำงานวันแรกยังไม่ทันไร อาศัยทีเผลอช่วยกระเป๋าเงินเจ้าของร้านไป แต่ทิ้งกระเป๋าเงินตัวเองไม่ให้ใครนึกสงสัย แก๊งตกทองทำงานเป็นขบวนการสร้างสถานการณ์ ช่วยกันตบตาหวาดล้อมเหยื่อ จนเหยื่อไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายเขาให้ทำอะไรก็ยอมทำตามหมด จนสูญสร้อยทอง เพราะความสงสารและไว้เนื้อเชื่อใจ งานแฟร์ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดฮิต ที่บรรดามิจฉาชีพใช้หากิน ด้วยการก่อเหตุลักทรัพย์ ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ จะเกิดงานแฟร์ใหญ่ๆขึ้นอีกหลายงาน ช่วงตามเล่เลยไปตามเล่ในงานแฟร์มาให้ชม เพื่อเตือนภัยกันไว้ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ การทำความดีเป็นสิ่งที่ทำได้ยากลำบาก แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำเพื่อไม่ให้ความชั่วเข้ามาแทนที่ดังคำพ่อสอนค่ะ
การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหากไม่ความชั่วซึ่งทำได้ ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว การทำความดีนั้น ไม่ว่าจะทำแบบปิดทองหลังพระหรือทำต่อหน้า ก็ทำไปเถอะนะแล้วคนที่ทำความดีเนี่ยจะต้อง ทนต่อการวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นก็ได้นะครับเพราะบางคนก็ว่าเราทำเพื่อสร้างภาพ นะครับงั้น แต่กลับกันคือสังคมเนี่ยต้องการตัวอย่างที่ดีนะครับเพื่อให้คนที่ลำบากคนที่หมดกำลังใจเกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิตสู้ต่อไปเพราะอย่างน้อยก็เห็นมีเดียคนทำความดีอยากให้ทุกคนช่วยทำความดีเยอะๆให้เป็นตัวอย่างเป็นเทรนเพื่อแย่งกันทำความดีในฐานะคนไทยก็ต้องยอมรับเราโชคดีที่ในหลวงของเรา ทรงเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำดีเพื่อประเทศเพื่อประชาชนมาตลอดแล้ว ก็อยากให้ทุกคนลงมือทำนะครับอย่าบอกแต่ว่ารักในหลวงอย่างเดียวครับ